นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องคนหน้าดำให้ฟังครับ คนหน้าดำในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงคนหน้าดำตามธรรมชาตินะครับ หรือว่า คนเดินตากแดดร้อนเปรี้ยงจนแดดเผาจนหน้าดำแต่ว่า ดำเพราะความหมอง ที่เขาเรียกว่าไม่มีราศีครับ ชนิดเดียวกับนักโทษที่ถูกศาลตัดสินประหารหรือว่าติดคุกตลอดชีวิต ใครที่เคยขึ้นโรงขึ้นศาลบ่อยๆ อ่า ก็จะเห็นจำเลยหรือผู้ต้องหาลองสังเกตดูเถอะผู้ต้องหาหรือว่านักโทษแต่ละคน จะมีราศีบนใบหน้านี่หมองคล้ำตั้งแต่ศาลยังไม่ทันอ่านคำพิพากษา ต่อให้เป็นคนผิวพรรณดีผิวขาวเนียนแต่ในความเนียนเนี่ยจะมีเงาดำๆเคลือบอยู่ในผิวเนื้อเขาเรียก เงามรณะครับ ถ้าเงาชนิดนี้ มีความรุนแรงสถานเบา คนคนนั้นก็ยังพอเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันได้ ถ้าสีดำคล้ำนี่มีปริมาณความเข้มจนเห็นได้ชัดเนี่ยจะเอาตัวรอดยาก แล้วถ้าเข้มถึงขั้นมองแต่ไกลก็เห็นไม่จำเป็นอย่าไปไหน มาไหนกับคนคนนั้นเป็นอันขาดนะครับ ไม่งั้นเราเองจะพลอยวิบัติตามเข้าไปด้วย อย่างการเดินทางไกลนะครับถ้าพิจารณาใบหน้าผู้ร่วมทางแล้วเห็นเงามรณะ ถ้าปฏิเสธได้ก็รีบปฏิเสธของงดการเดินทางไปด้วยนะครับ เพราะว่าอันตรายนี้จะเกิดจากคนที่มีเงาดำมรณะขืนไปด้วยเราเองจะพลอยฟ้าพลอยฝนประสบอันตรายไปกับเขา อาจจะไม่ถึงขั้นล้มตายเพราะเราเองไม่มีเงาดำแต่เรื่องบาดเจ็บนี่จะหนีไม่พ้น อย่างที่คนสมัยก่อนเขาเรียกผีซ้ำด้ำพลอย มีเรื่องที่คุณทวัฒน์เล่าให้ฟัง ว่าเวลานั้นแกยังเด็กเรียนหนังสืออยู่ชั้นประถมปลาย พวกผู้ใหญ่วัยสี่ห้าสิบแถวบ้านแกเนี่ย ลงขันชวนกันไปทัศนาจรต่างจังหวัดจุดหมายที่ต้องการไปก็คือชายหาดบางแสน การไปครั้งนี้พวกผู้ใหญ่ก็ลงมติว่าจะพักที่บังกะโลริมหาดคืนหนึ่ง ปีนั้นชายหาดบางแสนมีทรายขาวสะอาดสายลมเสียงคลื่นและความเป็นธรรมชาตินี่ยังดำรงอยู่ไม่มีตึกสูงๆรกสายตาเช่นปัจจุบัน ตอนค่ำๆช่วงน้ำลงน้ำทะเลนี่จะหดหายยาวไกลเป็นกิโลเมตร สามารถเดินไปเก็บหอยแปลกๆในที่ที่ปกติจะเดินไม่ถึง อ่ารอจนน้ำเริ่มขึ้นเด็กๆกลุ่มของคุณทวัฒน์ก็จะวิ่งหนีน้ำกลับชายหาดสนุกสนาน ก่อนออกเดินทางคุณลุงเจ้าของรถตู้ครับแกเป็นผู้ดีมีชาติตระกูลสูง แต่ว่าวันนั้นนะใบหน้าแกหมองคล้ำกว่าปกติ แต่เดิมท่านมีผิวพรรณบนใบหน้าขาวเกลี้ยง เป็นประกายออร่าเลย ไอ้ความคล้ำที่ว่าเนี่ยคล้ำเฉพาะบนหน้าผากเท่านั้นคล้ายๆมือเลอะน้ำมันเครื่องแล้วเช็ดไม่หมด ต่อมาเอามือไปเช็ดหน้าผากก็เลยมีรอยดำจางๆขึ้นที่หน้าผากของท่าน เห็นอย่างนั้นแล้วก็ยังไม่เอะใจอะไร เพราะว่าคุณทวัฒน์เนี่ยยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับราศีอะไร ท่านชวนไปเที่ยวทะเลบางแสนก็ยินดีที่จะได้ไปด้วย คณะนักทัศนาจรที่ร่วมทางไปในวันนั้นก็มีด้วยกันประมาณสามสิบชีวิต อัดแน่นอยู่ในรถตู้อย่างกับปลากระป๋องพวกเด็กๆต้องนั่งเบียดกันอยู่ตรงช่องเก็บของ การเดินทางสมัยโน้นมีถนนสายเดียวที่จะตัดไปถึงจังหวัดชลบุรีก็คือเส้นทางสายสมุทรปราการชลบุรี ต้องขับรถไปทางพระโขนงผ่านบางนาสำโรงจนถึงทางแยกเลี้ยวซ้ายก่อนที่จะถึงตัวเมืองปากน้ำราวครึ่งกิโลเมตร อันเป็นทางแยกที่ตัดตรงไปชลบุรีบางแสนก็อยู่ที่นั่น คุณลุงก็เพิ่งเลี้ยวซ้ายไปได้ไม่กี่สิบเมตรอยู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างกระทันหันล้อรถตู้คู่หลังแบะทางออกพร้อมกันเหมือนกับคนยืนขาทางเก้าสิบองศาเนี่ยครับ ประกอบกับในรถมีคนอัดมาจนแน่นเอียดน้ำหนักถ่วงที่กดทับมหาศาลทำให้ตัวถังรถกระแทกพื้นถนนดังสนั่น รถก็มีเพียงสองล้อคู่หน้าเสียการทรงตัวทำท่าจะพลิกคว่ำ เดชบุญที่คุณลุงใช้ความเร็วพอประมาณอีกทั้งโชคดีที่ถนนยังโล่งว่างไม่มีรถวิ่งตามหลังหรือว่าวิ่งสวนทางมา คุณลุงก็สามารถประคองสถานการณ์ช่วยให้รถจอดนิ่งได้ที่กลางถนน ไม่คว่ำแต่ความเสียหายค่อนข้างยับเยินเพราะว่าแรงเฉื่อยทำให้รถวิ่งไกลจากจุดที่ล้อหลุดไปอีกหลายสิบเมตรเครื่องเคราที่ใต้ท้องรถพังป่นปี้ ควักกระเป๋าจ่ายค่าซ่อมอะไรไปหลายหมื่น ซึ่งเทียบกับปัจจุบันก็เป็นแสนเลยล่ะ เคราะห์ดีที่ทุกคนบนรถไม่บาดเจ็บล้มตาย มีใบหน้าผุดผ่องแจ่มใสที่ราศีหมองคล้ำก็คือคุณลุงคนที่ว่าเนี่ยคนเดียว คนอื่นมีบุญคุ้มหัวพลังบุญจากคนจำนวนมากช่วยคุ้มภัยให้คุณลุง อันตรายที่เกิดขึ้นก็เป็นการเสียหายเฉพาะวัตถุแต่ว่าชีวิตยังอยู่รอดปลอดภัยดี นับจากคราวนั้นเรื่อยมาคุณทวัฒน์ก็เริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับราศีบนใบหน้ามนุษย์ ยิ่งใส่ใจจับตาคอยสังเกตก็ยิ่งเชื่อสนิทว่าราศีมรณะเนี่ยมีอยู่จริงซึ่งอาจจะเป็นพลังแห่งกรรม ที่ถึงเวลาตามสนองถ้ากรรมนั้นไม่ถึงขั้นรุนแรงเจ้าตัวก็พอมีความรู้ เรื่องเงาดำอะไรที่ว่าหนักก็อาจจะเบาลงได้ เหตุการณ์ต่อมาก็คือคุณทวัฒน์เนี่ยมาเจอเพื่อนเก่าคนหนึ่งนะ ปีนั้นน่ะนายสอนริอ่านทำการใหญ่คิดเปิดบริษัททำธุรกิจการค้าแข่งกับพรรคพวกรุ่นเดียวกันที่เขาเปิดไปก่อน แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นธุรกิจขนาดเล็กลงทุนน้อยแต่ว่ากำไรดี แต่แนวทางการระดมทุนของนายสอนเนี่ยเอาง่ายเขาว่านั่นก็คือตั้งแชร์ โดยเป็นเท้าแชร์เองแล้วก็เป็นลูกมือเองอีกหนึ่งมือ ครั้นได้เงินไปจากการเป็นเท้าแล้วก็เปียแชร์มือแรกสำเร็จก็แวะไปกู้ยืมเงินกู้นอกระบบนำมาสมทบกับเงินแชร์เพื่อเป็นทุนแรกเริ่มเปิดกิจการ นายสอนเป็นคนหล่อแหละเมื่อมีเงินอยู่ในมือและเป็นเงินที่ได้มาง่ายๆก็เลยเที่ยวเตร่เฮฮาจีบผู้หญิงเหมือนกับเสียมาเอง ไม่นานเงินทองก็เริ่มร่อยหรอลงทุนไม่ได้นายสอนก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆก็ถลุงให้มันหมดไปเลยดีกว่า ลงท้ายเงินเหล่านั้นก็หายวับไปกับตา ไม่มีทุนอะไรให้เขาเริ่มนับหนึ่งใหม่อีก แต่ว่ายังมีเจ้าหนี้คอยติดตามเขาเหมือนเงาที่คอยติดตามตัว เจ้าหนี้ของเขาก็คือวงแชร์และกองทุนเงินกู้นอกระบบ ที่รู้กันดีว่าเงินนอกระบบนี้ดอกเบี้ยแพงมีกลไกดอกทบต้นต้นทบดอก อันยากแก่การเข้าใจ เผลอไผลไม่ถึงปีจากที่นายสอนกู้ยืมเงินสดแค่ไม่กี่หมื่น เขาก็เป็นหนี้เงินนอกระบบหลายแสนอย่างไม่น่าเชื่อ ค่ำของวันที่คุณทวัฒน์นี่ไปเจอนายสอนที่ร้านเหล้าหน้าปากซอย เป็นการพบเจอกันแบบบังเอิญคือนายสอนรู้ ว่า คุณทวัฒน์เนี่ยชอบมานั่งที่ร้านแห่งนี้ทุกเย็นก็เลยเสี่ยงมาดักพบเพื่อจะหยิบยืมเงินเป็นทุนรอนในการหลบหนีนายทุนเงินกู้แล้วก็วงแชร์ นายสอนคนนี้เป็นคนไทยเชื้อสายจีน ปกติผิวขาวสะอาดเกลี้ยงเกลาเหมือนลูกผู้ดีมีทรัพย์แต่ว่าคืนนั้น เขามีราศีมฤตยูจับจนใบหน้าชนิดหน้าดำ เด่นชัดเหลือเกินเห็นแล้วคุณทวัฒน์ได้แต่ทำตาปริบๆไม่ทราบว่าจะเตือนสติเพื่อนยังไงดี ทั้งนี้ก็เพราะความดำคล้ำครอบคลุมไปทั่วใบหน้าเปรียบเหมือนกับคนสวมหน้ากากดำและประทับอยู่บนใบหน้าอีกชั้นหนึ่ง และที่ไม่อาจจะเอื้อนเอ่ยปากเตือนก็เนื่องจากเขาเป็นคนหัวสมัยใหม่ไม่เคยเชื่อเรื่องเวรกรรมตามสนองไม่มีศาสนาอะไรที่เขาให้ความเคารพเลื่อมใส คุณทวัฒน์ก็คิดว่าหากออกปากตักเตือนเขาว่าเวลาเนี้ย เพื่อนมีเวรมีกรรมกำลังจะตามมาสนองทางที่ดีรีบเข้าวัดบวชเป็นพระซะเถอะกรรมหนักถึงชีวิตอาจจะบรรเทาลงได้บ้าง ถ้าเตือนอย่างนี้เขาคงจะโกรธแล้วก็กล่าวหาว่าอ่า คนกำลังเดือดร้อนดันยุให้ไปบวชเพราะไม่อยากจะให้หยิบยืมเงินใช่ไหม ตกลงคืนนั้นก็เลี้ยงเหล้านายสอนไปมื้อหนึ่งแล้วก็ให้ยืมไปอีก ห้าพัน บาท นายสอนก็อิ่มอร่อยได้เงินสบายใจแล้วก็อำลาจากกันคุณทวัฒน์ก็กลับเข้าบ้านเขาก็ไปตามทางของเขา สองวันถัดมามีข่าวแพร่สะพัดตามสื่อต่างๆครึกโครม นายสอนโดนกลุ่มบุคคลลึกลับจับตัวไปโยนจากยอดตึกสูงร่างกระแทกพื้นกระดูกหักจบชีวิตทันที ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการกระทำของพวกทวงหนี้นอกระบบ ที่ผู้ตายเคยกู้ยืมแล้วก็หลบหนี นายสอนเนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณทวัฒน์ถึงไม่สนิทกันเท่าไหร่ก็ยังคงเป็นเพื่อนคุณทวัฒน์ก็บอกว่าจะเอ่ยถึงก็เพียงว่าเขาก่อกรรมทำบาปไว้มากพอดู เมื่อถึงคราวมีเงาดำมฤตยูมาเยือนก็เลยมีเหตุผลนานับประการที่ใครก็ไม่อาจจะยื้อชีวิตเขาไว้ได้ อยู่ต่อมาก็มีเหตุให้คุณทวัฒน์นี่ต้องร่วมทางไปต่างจังหวัดกับนักท่องเที่ยวคณะหนึ่ง ทีนี้ย้อน กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของหัวหน้าคณะซะก่อนหัวหน้าคณะนี่ชื่อนายเลี้ยง เป็นคนใจดีชอบเลี้ยงสัตว์มีเมตตาสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ลูกชายคนโตของนายเลี้ยงนิสัยตรงข้ามกับพ่อเหมือนขาวกับดำนั่นก็คือเกลียดสัตว์ทุกชนิด โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่พ่อโปรด อ่า เขาจึงควรจะชื่อนายหิตมากกว่า ให้เหมาะสมกับความใจดำอำมหิตของเขา สองพ่อลูกอยู่ซอยเดียวกันกับคุณทวัฒน์ บ้านคุณทวัฒน์อยู่ฝั่งขวาเขาอยู่ฝั่งซ้าย มีที่ดินติดคลองทั้งเขาทั้งคุณทวัฒน์อ่าก็คือนายเลี้ยงเนี่ย ชอบซื้อแมวฝรั่งราคาแพงมาเลี้ยงเหมือนลูก ขยันพาไปฉีดยาป้องกันโรคแล้วก็ขยันปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หาความรู้เกี่ยวกับอาหารแมวที่รสดีถูกปากแมว แต่นายหิตลูกชายนี่เกลียดแมวน่ารักตัวนี้เข้ากระดูกดำ วันหนึ่งนายเลี้ยงไปทำธุระนอกบ้านก็เป็นโอกาสให้นายหิตนี่จับแมวใส่กล่องเหล็กไปโยนทิ้งคลอง กล่องเหล็กที่ปิดฝาใส่กุญแจจมหายไปอย่างรวดเร็วเหลือวิสัยที่ใครจะร้องตะโกนห้ามได้ทัน คุณทวัฒน์สั่งเด็กในบ้านให้กระโจนลงคลองไปช่วยแมว แต่สายเกินแก้ซะแล้วเพราะว่ากล่องนั้นมีรูสว่านเจาะจนพรุนน้ำทะลักเข้ากล่อง จนแมวที่น่ารักนี่ตายอย่างน่าสมเพช ใจจริงนะคุณทวัฒน์อยากจะเตะไอ้เด็กเถื่อนอย่างนายหิตให้เต็มรักเลยให้สมกับความอำมหิตเกินคน แต่ก็ติดที่นายเลี้ยงเขาเป็นคนดีน่าเคารพนับถือ ความนับถือพ่อก็เลยทำให้เตะลูกไม่ลง เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตอนนายหิตนี่อายุสิบขวบเศษเป็นเด็กรูปร่างแข็งแรงสติปัญญาดี ครอบครัวก็ไม่เคยสอนสั่งให้ใจโหดใจเหี้ยม นอกจากแมวที่เลี้ยงไว้เองนายหิตยังพานเกเรเอากับหมาข้างถนนครอกหนึ่ง ตัวแม่ท้องแก่คลอดลูกไว้ในพงหญ้า ปกตินอนให้นมลูกตลอดเวลาเมื่อนายหิตเห็นลูกห้าหกตัวของมัน ความอำมหิตที่นอนนิ่งอยู่ในใจก็ผุดขึ้นมาอีก กลับเข้าบ้านไปต่อแพต้นกล้วยหั่นกล้วยเป็นท่อนท่อน เสร็จแล้วก็เอาเชือกฟางมัดติดเป็นแพรอจนแม่หมาวิ่งไปหาอาหารกิน ก็คว้าลูกหมาติดมือมาสามตัวจับมันลงไปอยู่บนแพต้นกล้วย แล้วก็หย่อนแพลงคลองให้ลอยไปตามน้ำไปตามยถากรรม คุณทวัฒน์ต้องให้เด็กที่บ้านแจวเรือไปช่วยลูกหมาพอไปถึงแพปรากฏว่าเหลือแต่แพเปล่าๆลูกหมาตกน้ำตายหมดแล้ว ที่เล่าไปสองเรื่องนี้เป็นวีรกรรมครั้งสำคัญสำคัญของนายหิต ส่วนครั้งปลีกย่อยเนี่ยมีนับไม่ถ้วน กระทั่งนายหิตคนนี้โตเป็นหนุ่มมีงานทำนายเลี้ยงพ่อของเขา เริ่มจะไปทัศนาจรบุญต่างจังหวัด ก่อนจะออกเดินทางนายเลี้ยงหน้าตามีราศีอิ่มเอิบผ่องแผ้วทุกคนที่ร่วมทางก็ดูดีไม่มีปัญหา ยกเว้นนายหิตคนเดียวมีเงาดำมรณะครอบคลุม เป็นเหตุให้ดำมาเมื่อมไปทั้งหน้า ความเกรงใจในความดีงามของนายเลี้ยงซึ่งเป็นพ่อโดยแท้ที่ทำให้คุณทวัฒน์ร่วมขบวนงานบุญไปกับเขาด้วย ระหว่างทางคุณทวัฒน์ก็ระแวงอยู่ทุกเวลานาที ขับรถรั้งท้ายขบวนตลอดกระทั่งไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีวัดเป้าหมายที่จะแวะไปทำบุญตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายเล็กๆคือกว้างใหญ่กว่าคลองหน่อยแต่เล็กกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาครึ่งหนึ่ง การไปทำบุญถวายปัจจัยซ่อมแซมเสนาสนะต้องใช้เรือหางยาวในการเดินทางเพราะว่าไกลเป็นสิบกิโลเมตร ขาไปก็สะดวกดีได้ทำบุญสมความตั้งใจได้เดินชมความเก่าแก่ของโบราณสถาน สองสาม ชั่วโมง ระหว่างนั้นนายหิตก็นั่งดื่มเหล้ารออยู่ที่ร้านข้างวัด โดยมีแตงโมหวานกรอบเป็นกับแกล้ม อันว่าแตงโมนี้ถ้ากินแกล้มเหล้านี่ มันจะเพิ่มฤทธิ์เหล้าให้แรงกว่าเดิมเป็นทวีคูณ ตอนกินนี่จะคล่องคอดีแต่เมาเร็วแล้วก็เมามาก ขากลับเกิดวิปริตผิดอาเพศขึ้นกับคณะเดินทาง ฝนฟ้ามืดทะมึนอย่างรวดเร็วที่จริงมาเริ่มตั้งเขาตอนเดินชมโบราณสถานแล้ว เรือออกจากท่าน้ำหน้าวัดได้ครู่เดียวทั้งลมทั้งฝนก็เทจักจักอย่างกับฟ้ารั่ว ที่น่ากลัวก็คือมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเป็นระยะ แต่ที่ร้ายแล้วก็น่ากลัวฝ่าฟ้าผ่า ก็คือนายหิตเมื่อฤทธิ์เหล้ากำเริบขึ้น นายหิตเมามากซะจนเสียจริต แล้วแสดงความวิปลาสด้วยการโยกตัวไปมาแรงๆเพื่อให้เรือพลิกคว่ำ ข้างฝ่ายนายเลี้ยงผู้เป็นพ่อก็ตะโกนห้ามจนเสียงแหบก็ไม่ฟัง คุณทวัฒน์นี่ตกใจว่าใครเพื่อนเพราะว่ายน้ำไม่เป็นถ้าเรือล่มท่ามกลางพายุฝนนี่เอาตัวไม่รอดแน่ ขณะนั้นผู้ร่วมทางคนหนึ่งซึ่งนั่งติดกับนายหิตก็ตวาดห้ามอย่างเอาเรื่องเนื่องจากนายหิตแสดงอภินิหารยืนจังก้าโยกตัวไปโยกตัวมาอย่างบ้าคลั่งเพื่อจะให้เรือล่ม ผู้ชายคนนั้นก็จำต้องลุกขึ้นยืนยื้อยุดฉุดนายหิตให้นั่งลง ยื้อกันไปผลักกันมาครู่หนึ่งนายหิตเสียหลักเซตกจากกราบเรือหล่นหายไปในสายน้ำอันเชี่ยวกราก นายท้ายเรือไม่อาจจะช่วยอะไรได้เลยเพราะว่าอยู่ท่ามกลางภัยธรรมชาติอันกราดเกรี้ยว ลำพังไม่ต้องมีใครมาโยกคลอนเรือก็จะล่มด้วยแรงคลื่นพายุอยู่แล้ว นายท้ายตัดสินใจนำคณะนักบุญไปส่งขึ้นที่ท่าน้ำแห่งเดิม เรื่องนายหิตเนี่ยรอให้ฝนฟ้าซาลงก่อนค่อยคิดอ่านว่าจะเอายังไงกันดี นั่นก็คือจุดจบของนายหิต ส่วนคุณทวัฒน์ซึ่งรอดชีวิตมาได้อย่างใจหายใจคว่ำก็บอกกับตัวเองว่าเออมันสมเหตุสมผลเหลือเกิน กฎแห่งกรรมยังทำหน้าที่ได้อย่างศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตรงประเด็นอย่างแท้จริง นายหิตทำกรรมอะไรไว้กับแมวกับหมาเมื่อปีโน้นผลกรรมที่สนองก็เลยเป็นความตายทางน้ำ เช่นที่เขาเคยสร้างบาปกรรมไว้กับสัตว์ผู้น่าสมเพชเหล่านั้นและเงามรณะหรือว่าหน้าดำเนี่ยก็มีจริงๆเงาสยองนี่เกิดขึ้นกับใครแล้วยากนะครับที่เขาผู้นั้นจะเอาชีวิตรอดไปได้คุณทวัฒน์ว่าอย่างนั้นครับ เรื่องแปลกๆนี่เกิดขึ้นที่แถวมหาชัย จังหวัดสมุทรสาครนะครับ นางปรางกับนายทิมสองคนผัวเมียเนี่ยรักกันดี มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อตุ๊กตา นายทิมเนี่ยรับจ้างเฝ้าบ่อกุ้งตอนกลางคืน ส่วนนางปรางก็จะอยู่บ้านกับลูกสาว ช่วงกลางวันสองผัวเมียก็จะรับจ้างเย็บจากตัดจากก็แค่พออยู่พอกิน ตัวนายทิมเนี่ยเข้าป่าทีไรก็จะมีหมาตามไปด้วยสองตัว วันหนึ่งไปเจอลิงมันโดดไปโดดมาอยู่บนต้นสแกสองต้น นายทิมก็บอกนางปรางให้เอามีดตัดจากตัดต้นสแกซึ่งต้นก็ไม่ใหญ่นัก ส่วนตัวนายทิมก็ตัดอีกต้นหนึ่งปรากฏว่าลิงก็ตกลงมาหมาก็ขย่ำทันที ลิงหนีไม่ทันโดนกัดจนบาดเจ็บสาหัส นายทิมก็ตัดเอาเถาวัลย์มามัดลิงนำกลับบ้านจะเอามาเป็นอาหาร ก็เรียกนายเวียงนายสมเพื่อนบ้านมากินสมองลิงแกล้มเหล้าทั้งสองก็มา ลิงมันก็ร้องดิ้นรนแล้วก็มองจ้องนายทิมในตามันเหมือนจะกำลังจะร้องไห้ นายทิมจัดการเอาน้ำราดลงมันตัวมันจากหัวจนทั่วตัวโดยจับมันมัดไว้กับหลักไม้ไผ่ที่ปักเอาไว้แล้วก็ผูกจนแน่นจนมันดิ้นไม่ได้ เสร็จแล้วก็เอาแคร่มาวางใกล้ๆตัวมัน ชวนเพื่อนมันนั่งมีเหล้าขาวสี่สิบดีกรีขวดหนึ่งแก้วใบหนึ่ง เสร็จแล้วนายทิมก็ใช้มีดอันคมกริบปาดหัวลิงทั้งเป็นเสมอหน้าผาก มันก็ส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดมันยังไม่ตาย เสร็จแล้วก็เอาช้อนตักสมองลิงกินกันสดๆกินแกล้มเหล้าจนกระทั่งมันขาดใจตายก็แก้มัด ถลกหนังเอาเนื้อมันมาย่างให้ลูกเมียกิน ตุ๊กตาเห็นการกระทำอย่างนั้นก็ทำให้ตุ๊กตากินเนื้อลิงไม่ลง ตุ๊กตาเริ่มจะโตเป็นสาวแล้วนายทิมก็ว่าเนื้อมันอร่อยนะนานๆจะได้กินสักที ตอนเอ็งเป็นเด็กพ่อแม่ก็พากินอยู่หลายครั้งเรามันอยู่ป่าอยู่ดงมันก็ต้องกินสัตว์ป่ากระรอกกระแตงูเห่างูเหลือม นกหนูหูปีกก็กินมามากมายกินแต่ปลาก็เบื่อแย่ยิ่งกุ้งนี่ไม่อยากกินเลย ตุ๊กตาก็บอกว่าลิงตัวนี้มันน่าสงสารนะมันทรมานกว่าจะตาย ตามันมองจ้องพ่อขนาดขาดใจตามันยังลืมอยู่เลยนะพ่อหนูก็เลยกินไม่ลงเลยอีกอย่างหนูกลัวบาป ในทิมก็หัวเราะ บอกว่ากินไม่ลงก็ไปต้มไข่หรือไปทอดไข่กินไป มื้อนั้นก็พากันกินเนื้อลิงกันอย่างอร็ดอร่อย ในทิมก็ขอไปนอนที่วังกุ้งต่างก็แยกย้ายกัน นางปรางก็ปิดประตูไปนอนกับลูก เหตุการณ์ก็อยู่กันอย่างปกติต่อมา นางปรางก็ว่าเก็บเงินอีกสักปีจะให้ตุ๊กตาเนี่ยไปเรียนเสริมสวย เพราะว่านางปรางเนี่ยไม่อยากให้ลูกเรียนหนังสือสูงๆมันนานกว่าจะได้งานทำ ก็คิดว่าให้ลูกจบแค่ป หกก็พอ ปีนี้ตุ๊กตาอายุสิบสี่แล้วหน้าตาก็ดูหมดจดน่ารักไม่ใช่น้อย คืนหนึ่งในฤดูหนาวสองแม่ลูกกำลังนอนหลับสบายก็มีเสียงเคาะประตูดัง นางปรางก็ตกใจตื่นก็รีบถามว่าใครก็ไม่มีเสียงตอบ นางปรางก็ถามว่าพี่ทิมหรือเปล่าก็มีเสียงตอบว่าเออ นางปรางก็คิดว่าในทิมกลับมาอาจจะไม่สบายหรือเปล่าก็รีบลุกไปเปิดประตู ปรากฏมีผู้ชายสามสี่คนกรูกันเข้ามา นางปรางก็ตกใจถามว่าพวกเอ็งเป็นใครเข้ามาทำไม ผู้ชายพวกนั้นใส่หมวกไหมพรมปิดหน้าปิดตา นางปรางบอกว่าจะมาปล้นเหรอเงินทองก็มีไม่กี่ร้อยหรอก ผู้ชายคนหนึ่งก็บอกว่ากูไม่อยากได้เงินหรอกกูอยากจะได้ลูกสาวมึง นางปรางตกใจตุ๊กตาก็โผเข้ากอดผู้เป็นแม่ไว้แน่น พวกแกอย่าทำอะไรลูกฉันเลยนะมันยังเด็กสงสารมันเถอะ แต่ผู้ชายเหล่านั้นไม่สนคำพูดของนางปราง ดึงกระชากร่างของตุ๊กตาออกจากอ้อมกอดแม่นางปรางก็ร้องให้คนช่วย หนึ่งในสี่ก็เอาปืนตบหน้านางปราง บ้านนางปรางนี่อยู่ห่างจากบ้านคนอื่นเขามากพอสมควร มาพูดดีๆไม่ฟังฉีกผ้าปิดปากมันมัดมือมัดตีนมันด้วย ตุ๊กตาก็ดิ้นเต็มแรง จนกระทั่งหลุดออกได้ก็จะวิ่งหนีก็ถูกชายอีกสองคนจับไว้ แวบหนึ่งนางปรางเห็นก็คือภาพของตุ๊กตาวิ่งหนีมันกลับกลายเป็นร่างของลิงที่ตัวกันในทิมตัดต้นไม้ให้มันตกลงมาให้หมากัด ปรากฏว่าวันนี้หมาไม่เห่าโจรเพราะว่ามันตามนายทิมไปที่บ่อกุ้ง พวกคนร้ายมันหัวเราะสะใจกระชากเสื้อผ้าตุ๊กตาฉีกขาด นางปรางก็พยายามร้องแต่ว่าปากน่ะถูกมัดไว้ตุ๊กตาร้องไห้เสียงดัง ผู้ชายคนหนึ่งก็ต่อยท้องตุ๊กตาแล้วก็บอกว่าสมใจกูละวันนี้เมื่อตอนกลางวันผ่านมาเห็นเอ็งนั่งเย็บจากอยู่กับพ่อแม่เอ็งแม่เอ็งมันสวยถูกใจจริงๆทั้งสี่คนก็ปูยี่ปูยำตุ๊กตาจนสลบคามือ พวกมันหาความสุขบนร่างของตุ๊กตาจนหนำใจแล้วก็ยิงหัวตุ๊กตากระจุย แล้วพวกมันก็รีบหนีไป นางปรางเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจแทบจะเป็นบ้า ถึงจะมืดแต่ก็รู้ว่าลูกทรมานมากก่อนตาย เสียงปืนทำให้นายทิมได้ยินแล้วก็เพื่อนบ้านก็ได้ยินต่างก็คิดว่าใครนะยิงปืนในหมู่บ้านมีไม่กี่คนที่มีปืน และถ้าไม่มีอะไรก็จะไม่ยิงยิ่งกลางคืนด้วยแล้วยังไม่เคยได้ยิน นายทิมก็ไม่สบายใจก็เลยรีบเดินกลับบ้าน ก็เห็นว่าประตูเปิดอ้าอยู่ก็ร้องเรียกเมียกับลูก ก็ได้ยินเสียงอู้อี้ของนางปรางก็รีบฉายไฟฉายดู เมื่อเห็นภาพลูกเมียก็ล้มแทบใส่ นายทิมร้องโวยวายสุดเสียงเพื่อนบ้านได้ยินก็รีบถือมีดถือไม้มา บางคนมีปืนก็เอามาด้วย เมื่อทราบเรื่องต่างก็พากันสาปแช่งไอ้โจรใจร้ายแล้วนำเรื่องไปแจ้งตำรวจให้มาดูศพตุ๊กตา แล้วก็รีบพานางปรางที่หน้าผากแตกไปเย็บแผล ทั้งนางปรางและนายทิมนึกไม่ออกว่ามีใครเดินผ่านหน้าบ้านในช่วงกลางวันโดยเฉพาะคนแปลกหน้า เพราะว่าหน้าบ้านมันก็เป็นทางผ่านมีหลายคนที่เดินผ่านก็ทักกันบ้างไม่ได้ทักบ้างแต่สิ่งที่นางปรางบอกผัวก็คือลิงมันคงจะจองเวร ลูกวิ่งหนีไปทางไหนพวกมันก็ต้อนอย่างสนุกสนาน แสงจากดวงจันทร์มันทำให้เห็นร่างลูกเป็นลิงตัวนั้นไปชั่วขณะ ทั้งสองร้องไห้นายทิมบอกว่าตัวเป็นคนฆ่าแล้วทำไมกรรมไม่ตกที่ตัวลูกต้องมารับเคราะห์แทนทำไม เมื่อจัดงานศพผ่านไปนางปรางก็ไปอยู่ที่วังกุ้งทิ้งบ้านร้าง คดีก็ไม่คืบหน้าเหมือนกับตุ๊กตาจะตายฟรี ชาวบ้านต่างก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นเมื่อรู้ว่ามีโจร แต่นายทิมกับนางปรางนี่ขอกินเจตลอดชีวิตกินเนื้อสัตว์ไม่ลงยิ่งคิดถึงสมองก็ต้องอาเจียนออกมา ตุ๊กตาในหัวสมองกระจาย สองผัวเมียอยู่อย่างสิ้นหวังไร้ความสุข อีกสามเดือนต่อมาตำรวจจับตัวคนร้ายได้เป็นลูกคนรวยในหมู่บ้านที่มีนิสัยเกเร ชาวบ้านต่างก็ประณามจะรุมประชาทัณฑ์ตอนทำแผนแต่ตำรวจก็กันไว้ นายทิมกับนางปรางก็แค้นใจยิ่งนักแต่ก็ขอบคุณตำรวจที่ไม่ได้นิ่งเฉยสืบเสาะจนจับคนร้ายได้ คืนนั้นนายทิมฝันเห็นลิงตัวนั้นมันเป็นลิงตัวเมียกระโดดโลดเต้นหลอกล่อนายทิมอย่างสะใจ นายทิมตื่นขึ้นมาก็น้ำตาไหล ลิงตัวนั้นมันจองเวรจริงๆเออ นัตถิกัมมังสมะพลังนะ แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีครับ